ความฝันบนรถขนปลาสู่แชมป์กันโชเซเรียอากับนาโปลี คิม มิน-แจเด็กจากเมืองทงยองเมืองเล็กๆบนชายฝั่งของประเทศเกาหลีใต้เขาเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยคุณพ่อและคุณแม่เปิดร้านซูชิเล็กๆถือเป็นการทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำเพื่อประคับประคองชีวิตความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัว การมีพรสวรรค์ในด้านการเล่นฟุตบอลทำให้ปี 2012 เขาถูกเรียกตัวติดทีมชาติเกาหลีใต้รุ่นอายุต่ำกว่า 17 ปีโดยเขาต้องไปรายงานตัวที่ศูนย์ฟุตบอลแห่งชาติที่อยู่อีกฟากหนึ่งของประเทศ วันรายงานตัวทีมชาติเกาหลีใต้รุ่น U17 คุณพ่อของเขาเป็นคนอาสาขับรถไปส่งซึ่งกินเวลายาวนานกว่า 7 ชั่วโมงพาหนะที่มุ่งหน้าสู่ศูนย์ฟุตบอลคือรถบรรทุกขนส่งปลาแน่นอนว่ามันเป็นรถที่ใช้ในกิจการร้านซูชิของครอบครัว รถบรรทุกคันนั้นมีขนาดใหญ่เขาเริ่มย้อนความทรงจำถึงรถบรรทุกขนส่งปลาของคุณพ่อที่ออกจากบ้านตอนดึกเพื่อไปให้ถึงจุดหมายตอนรุ่งสาง รถบรรทุกมีบ่อน้ำขนาดใหญ่เพื่อเอาไว้ใส่ปลาสดๆผมไม่เคยลืมวันนั้นเพราะเป็นวันที่ผมตื่นเต้นมาก ตอนนั้นผมมีชื่อติดทีมชาติครั้งแรกผมยังเด็กมากและรู้สึกเขินนิดหน่อยที่ต้องมารายงานตัวทีมชาติด้วยการอาศัยรถบรรทุกขณะที่เด็กคนอื่นมาในรถยนต์แบบปกติ อย่างไรก็ตามมันคือเรื่องราวที่ดีงามของผมผมสนิทกับคุณพ่อมากเหตุการณ์เหล่านั้นช่วยสร้างให้ผมมีทุกวันนี้ 10 ปีหลังจากวันนั้นรถบรรทุกขนปลาของคุณพ่อนำพาเขามาสู่นาโปลีทีมดังในลีกสูงสุดของอิตาลี จนสุดท้ายเขากลายเป็นปราการหลังคนสำคัญพร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์กันโชเซเรียอาเป็นครั้งแรกในรอบ 33 ปี คิม มิน-แจ หากข้อมูลที่นำมาเผยแพร่ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยแฟนบอลทุกท่าน ฝากเพื่อนๆติดตามบ้าฟุตบอลด้วยนะ